แดกก็ไปอีกเด็กไข่ หน้ามืดหิว ตกน้ำเลยลูก อย่าเล่นน้ำเลยที่ พ่อตกปลา สิบสี่คะแนน
เจตัน
เบ็ดมันอ่อนขนาดนั้น มันโยนนั่นไปจนลอยไปทางโน้นอ่ะบัก ผีบ้า ลูกชาย
อันแม่งว่าผีบ้า ตัน แม่ว่าไอ้ไททันเป็นผีบ้า
โยนนั่นลงไปทำไมล่ะลูกมันลอยไปนู่นพ่อตกปลาก็ติดมัน เอาเลย เว้ย
มันเป็นข้ามปากบาด ปาก
มันก็ขาดทีนี้ใช่ไหม หรือว่าเขาปล่อย
ตัวเล็ก
มันตัวเล็กแล้วเขาปล่อยหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะเขาไม่เอา ว่าแต่ก่อนมันตัวเล็กกว่านี้ ใช่ไหมล่ะ